ไขออกไขเข้าเฮ็ดเมื่อก่อนนั้นมันใส่บัตรภาพบ่ถึก
อืม
เวลาไขแล้วมันมันหอม เข้าบ่ถึก
อ๋อ มันโยกบ่
อืมมันแล้วก็วางไหม
มันโยกมันมันปิดบ่ได้บ่
ปิดบ่ได้ปิดมันเวลาเขางับออกนะปิดได้อยู่แต่ว่าเขางับออกมันเออเขาไปแต่เช้าพุ่น
เฮาอัน เบิ่งโลดเด้อเพิ่นน่ะเบิ่งให้แน่เพิ่นว่าก็
มาแล้วบ่
มาเด้อ
อืม
เลยสิเข้ามาบอกให้อันชุมเจ้า เอ่อคำว่างๆก็ไปขุดหั้นนะ
อืมอืมอืม
ว่างๆก็ไปขุดเพื่อมัน
แต่เช้านี้แบกเสียมโจกไปแล้วได้เช้านี่ แบกไปว่าสิขุดใช้บ่มาโอ้ยังบ่ได้มาเด้อเปล่า
อืม ได้ยินอยู่อันน้องจ้อยเว้าว่า น้องน้ำว่าสิมาขุดห้องน้ำหากอัน บ่ได้แทกโดดเลยกลับเมื่อคือเก่าเพิ่นว่าก็เลยอันเข้ามาบอก กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เบิดสมองสบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของเราเวียงชายใจกันด้อยพี่น้องเอ้ย อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะเพียงเนาะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องพบพ้อกับช่อง YouTube ของเราเวียงมื้อนี้พี่น้องเนาะ เข้ามาอ่า หาพ่อน้องไม้พี่น้องอยู่ทางบ้านทางเฮือนของเพิ่นเนาะเพียงเนาะ เริ่ม อ่าช่วงบ่ายๆพี่น้องก็เริ่มอย่างฮ้อนๆเนี่ยกลับเข้ามาอีกอ่าว่ามันสี แบบนี้เลยก็ ไคแน่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แก่นแต่มันแก่นเข้ามาหนาวอีกนะ อ่ามื้ออื่นนี่มื้อเข้าลาวนี่เนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เว้าหลายใจกันห้างเนาะพี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะแม่แม่ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องประเทศใดก็แล้วแต่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจอ่า ที่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้เฮาตลอดพี่น้องเอ้ยจังไดก็ มาเบิ่งมาชมกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางเพิ่นพี่น้องไป อ่ะ พี่น้องเลยเนาะ เข้าไปหาทางเพิ่นกันเด้อพี่น้องโอ้แผนกองไปทางนี้ เออจุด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  เวะเข้ามาทางนี้พี่น้องเอ้ย อ่า เวียนเข้ามา ทางบ้านทางเฮือนของพ่อน้องไม้ อืม อ่าอ่าอ่า โอ้ อย่างนี้พ่อน้องไม้สบายดีเด้อ
ไปเด้
โดย เฮ็ดหยัง
อยู่เฮ็ดผาเฮือน เฮ็ดประตู
เอ่อ เฮ็ดประตู
อืมประตูทางเข้า
อ๋อประตูเฮือนใหญ่นี่บ่
อืมไขออกไขเข้าเฮ็ดเมื่อก่อนนั้นมันใส่บัตรภาพบ่ถึก เวลาไขแล้วมันมันหอม
อืม
เข้าบ่ถึก
อ๋อ มันโยกบ่
อืมมันแล้วก็วางไหม
มันโยกมันมันปิดบ่ได้บ่
ปิดบ่ได้ปิดมันเวลาเขางับออกนะปิดได้อยู่แต่ว่าเขางับออกมันมันงะน้อยๆนี่
อืม อืมอืมอืม เวลาอันปิดแต่มันอันนั้นติมันปิดบ่ได้ติ
ปิดได้เปิดเวลาเขาเปิดเปิดได้หน่อยเดียวนึงนะ
เออ
เปิดได้ช่ำนี้
มันมันบ่กว้างมันบ่กว้างเต็มที่
เวลาปิดได้อยู่ มันบ่กว้าง
อืม อ่า น้องน้ำไปใช้ฉันนะ ฮะ
จักไปใส่แล้วไปลิ้นอยู่
ไปเด็ด
ใส่
เทิงบ่
น้ำ
เป็นเป็นบ่สำบายบ่คือบ่เห็นไปเหตุงาน
คือว่าเพิ่นว่า ได้ยินว่าบ่ได้เฮ็ดบ่คือว่าแต่นั้นเอาถ้าขุดห้องน้ำบัด
บ่สิไปขุดห้องน้ำบ่
เออเพิ่นไปขุดห้องน้ำบัด
อ๋อ
ลูกแก้วว่า ถ้าตุชิตมาให้เพิ่นนั้น
บ่อันเฮา
เพิ่นมาว่า
เฮาไปเฮาเฮาไปไม้เด้อเฮา
เมื่อเช้านี้ก็แบกจกไปเพิ่นว่าถ้าเพิ่นมาเพิ่นว่า
อ๋อเฮาว่าสิเข้ามาบอกเจ้าอยู่เฮาว่าสิเข้า
เมื่อเช้านี้ก็แบกเสียบจกไปแล้วแล้วแบกเขาคืนมันถ้าเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเทกจักสิเพิ่นจะโดนได้วะ
อืม เพราะว่าทางทางตุชิตเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นบอกให้เฮา
อืม
ไอ้นั่นรถบอกให้เฮาเบิ่ง
แล้วก็เจ้าหมายไว้แล้วก็สบายเนาะหมายไว้แล้วค่อยไปก็ค่อยพูดโลด
แม่น อืม
คือมื้อเช้านี่ก็คือว่าเพิ่นหมายไว้แล้วเมื่อวานนี่ คือว่าตุชิตเพิ่นมาเมื่อวานนี่
อืม
เพิ่นบ่ได้เข้าเนาะ
บ่มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้มา
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกให้เฮาอั่น
บ่ครับเพิ่นหมายว่าแต่วานนี่เพิ่นคันเพิ่นเข้ามาก็
แม่น
เฮาก็สิขุดเลยมื้อเช้าเพราะว่าเฮาไปแต่เช้าพุ่น
เออเพิ่นบอกให้เฮาอั่น เบิ่งรถเด้อเพิ่นว่าเบิ่งให้แน่เพิ่นว่าก็
มาแล้วบ่
มาเด้อ
อืม
เลยสิเข้ามาบอกให้อันชุมเจ้า เอ่อคำว่างๆก็ไปขุดหั้นนะ
อืมอืมอืม
ว่างๆก็ไปขุดเพื่อมัน
มื้อเช้านี้แบกเสียมจกไปแล้วได้เช้านี่ แบกไปว่าสิขุดใช้เพิ่นมาโอ้ยังบ่ได้มาเด้อว่าเพิ่น
อืม ได้ยินอยู่อันน้องจ้อยเว้าว่า น้องน้ำว่าสิมาขุดห้องน้ำหากอัน บ่ได้แทกโดดเลยกลับเมื่อคือเก่าเพิ่นว่าก็เลยอันเข้ามาบอก มาบอกว่านั่นข้อยไปแทกแล้วข้อยไปแทกแล้วพักลักไว้เลย
อืม
ขุดอ่า
ทางทางไว้แล้วเนาะ
แม่น มีแต่ว่าพากันไปขุดเนี่ยเผื่อมันแล้วมันสิย่านมันแข็งอะนะ
อืมขุดเล็กน้อย
มันก็สิโดนเติบ แม่น ขุดไปแต่เล็กแต่น้อย ใหญ่จากนั้นก็จักสามมื้อสี่มื้อ แล้วก็ใครอยู่ของเขาน้องจ้อยเขาขุดมีแต่มื้อปลายนะมื้อหนึง
คันแบบแบบคันหมู่บ่มีคนมาเข็นพาแล้วสิไปขุดนะคันผู้ใดมามีคนมาเข็นพาก็เข็นก่อนนะ
มื้อนึงกับนะ อืม อืมได้เข็นอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้เข็นครับมันบ่ทันมา
บ่ได้เข็นครับ
ยังบ่ทันมา
อืม
คันมีเหล็กก็สิตีเหล็กไม้นะมันบ่มีเหล็กไม้
อืมเบิดเล็กแน่เนาะ
อืมบ่มีเหล็กไปซื้ออยู่ที่โน่
ต้นหยังอะนะ
ใบเตย
ใบเตยเอามา ฮะ
เนี่ยมาปลูกเฮาก็บ่ถือทาสเฮาคิ้วเฮา ต้มแล้วใส่น้ำกิน
อ๋ออันใบเตยที่ว่าเฮาเฮ็ดขนมมาหยังกันบ่
แม่นติ
แล้วเขา
เขาต้มกินเขามันหอมเขาว่า
แม่น
เฮาละหวง บ่ถือ เจ็บหัว
อืม ใครแน่มื้อนี้เนาะ
อืมบ่หนาวอากาศร้อนเนาะ
อากาศเนาะ อากาศแบบพอดีนะเอาพอดี แบบบ่อันนั้นบางมื้อสองมื้อก่อนโอ้
หนาว
นั่งพากันนั่งตากแดดอยู่ ก็เลยนะ เช้านี่แบกเข็มจกไว้ข้างในได้ติ
โอ้แบกไปเขาพุ่นแล้วแบกไปแล้วก็มันบ่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้แท้ว่าถ้าตุตุซิดมาแท้
เอ อ เราก็บ่นั่นเราก็บ่แทกให้มื้อเช้านี่เนาะ
เออพวกเราก็บ่แท้แล้วเราเว้าจักเขาเสียหม้องใดเราก็มันบ่แม่นของอันนั้นนะยันเพิ่นติแหล้ว
<laughs> เออ
อืม คันขุดไปแล้วก็ยันเพิ่นติมันยังบ่ขึ้นยังบ่เสร็จ
มายังเสียมนั่นก็เจ้าตีเอาบ่แบบนั้นก็
ซื้อเอา
แต่ว่าตีฮอดเสียมนะ
มันบ่มีเหล็ก
อืม
ส่วนหลายเอาเหล็กโท่ทางได้ติ
บ่
เหล็ก ตั้งแต่ข้าวฝรั่งเลย
อืม
เหล็กคือรู้จักว่าเหล็กท่อทางเหล็กมันเป็นท่อเขางัดออกจากขัวฮะ
แม่นๆๆฮู้อยู่
อืมเขานำบัดขัวห้วยทางเขาเอาไปทางใดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เขางัดออกเขาเฮ็ดท่อได้ตะกี้
เอามาตีแบบนั้นเนาะ
อืมเอามาตีทนขนาดได้เหล็กนะเฮ็ดเสียบนะอ๋อ้โต
โอ
เขาเฮ็ดท่อตะกี้เป็นสมัยตะกี้ก็เจ้าบ่ได้เอาท่ออันนี้เขาจะเอาท่อแบบเหล็กนะ
อืม อืม
แบบนั้น
อืม ไปลึกเยอะดึงจังหน่อยถือหัวกันนะ
เหล็กยัง เหล็กเสียมกลับคือ
อืม
แล้วก็เพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วก็เพิ่นว่าบ่ได้เทแล้วก็เก็บเหล็กกระเปาะกระปู
อืม
แต่ได้บ่เหี้ยแล้วก็เมียนไว้เมียนหยังกองให้มันนั่น
อืม
เก็บไม้กระเตาะกระแตะแล้วก็โฮมเข้ากันแล้วก็
อืม
ไม้เป็นมันหยังเขาก็โฮมเรียไว้เด้
อืม
เป็นไม้เส้นไม้หยัง
เจ้าบ่เก็บมื้อเช้านี่
เฮาได้เก็บ
โอ้ข้อยเห็นอยู่ไหมเห็นเก็บกองกัน
โฮมไว้
เออเห็นเก็บกองกันอยู่
แล้วเราเก็บได้แล้วเราก็มาบัดนี้
อืม
เราพังเบิ่งเพิ่นเทก่อนแล้วก็ไปขุด
อืม มื่นไปขุดโลดมื่น
มาก็มีคนมาตีผ้าตีหยังบางเทื่อได้ตีผ้าบางเทื่อเขา
นี่ อืม อืม ทำแบบเฮาเฮาว่างหั้นแหละ
ไปแก้ไข อืม
เฮาว่างนะพากันไปขุด
อืม
คำนั่งเจ้าไปขุดไปยังพาพา
ได้ดอกเขาก็ขุดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
พาน้องๆหั้นแหละพาน้องเงิน
อืม
น้ำน้องหยังหั้นแหละขุดไป
อืม
พาน้องน้ำขุดไปแล้วก็สมมุติว่ามีคนมาตีผ้ามันยังเจ้าก็เข้ามาตีผ้า
อืม
คำว่าเฮามี อ่าคำเฮาได้ผ้าเพิ่นขุดแล้วก็เพิ่นก็ขุดเองก็ได้อยู่ให้น้องๆขุดไปก็
อืม
แล้วก็เฮาบ่มีเวียกคือเจ้าบ่มีเวียกเจ้าก็ เอาไปช่วยอันนั้น
อืมได้อยู่ดอก
บ่มีเวียกก็ไปช่วยเพิ่น
เราบ่มีเหล็กมันเราได้ไปติเราได้ไปขุดอยู่ดอกเรายังบ่มีเหล็กตีนะ
อืม
ถ้าแต่เขามาเข็นเขาบ่มาเข็นอยู่เลยนั่งกกๆอยู่เลย
เออ
อืมคันมีเหล็กเรามีเงินเราก็ไปซื้อเหล็กบ่มีรถไป
แม่นแหละ
ขุดห้องน้ำแล้วพุ่นล่ะ ไป
เบิ่งเด้อล่มจะผ้าได้ฮะ
เอาไว้ไหมพา
ก็มีอัน รถมีหยังยังว่าพอได้ไปซื้อเล็กซื้อหยังมาตีเนาะ
อืมได้ไปซื้อเทื่อละเราบ่ซื้อหลายดอกเทื่อละสิบโลเทื่อละเจ็ดแปดโล
ซื้อเล็กมา อืมซื้อมาตีพอกล้าว่าได้ตีพอได้ไปขายเท่านึงนะเนาะบายดีก่อน
อืม สบายดีลูกเออสบายสบายสบายดี
ผู้บายดีป้าลุงผู้ ผู้
สบายดี
บายดี
สบายดีสบายดีละ
บายดีก่อน ไป
สบายเออสบาย
เฮ็ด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 
ยกมือหนึ่ง
บายดี <laughs> เจ็บปากเจ็บปากแจ็คน้ำลายเหยนี่ฮะ ฮะ เจ็บปากแจ็ค
อย่าดื้ออย่าดื้อไปไปไป บ่ให้มันบ่ให้ต้องมัน
<laughs>
บ่ถือกัน
เห็นมาได้ยุ่มหัวโลด
ผมไปเล่นผมว่า
กำลังเอ่อย่างเนาะ
บ่บ่อยู่ภายในหาคุยหาเอง
กำลังอยากไป ย่างไปย่างไปถือกันเชือกหมูน้อยของ พอแล้วแหละ
กำลังดื้อ
เนาะ
เอามาไปเอามาไป
ถ่ายเหรอ
<laughs>
<laughs>
เออกำบดุน้ำมาดีนะเล็กน้อยแบบนี้นะ
เออ พวกเขามันไปไปหดทางพุ่นป้าไปไปอีหลีหั่นแหละ
บ่
อืมย่างพุ่น
โอ้ระวังไหน ย่างนำทาง
บางเทื่อมันก็ไปเฮือนแล้วนะไปลิ้นผู้เดียวอะ
หนึ่งรถรางแห่งคือว่าตำกันแต่พืชอยู่
เอามาไปอีก
เห็นบ่
ถ่ายก่อน
คือว่า
เออตามกันนี่
ยินข่าวว่ารถตำกันอยู่แม่นบ่
อืมตามกันตามจักสิรอดบ่รอด
เลย
ใคร
อยู่บ้านนั่นแหละ
ผู้ผู้ ผู้ถือตำบ่ โอ้ยัง
บ่แม่นตามกันบ่แม่นรถตามกันคนนี่ตำรวจนั่นแหละไปตามเขาเขาย่างนำทางเด้
ฮะ
เขาย่างนำทางบ่บ่ว่าแนวใด
รถแหน่
รถบ่รถกับรถบ่
รถกับรถนี่นะ ไปไป
ได้ยินอยู่เขาเว้า
ย่างตามคน
พ่อเอาเสียไปขาย
เห็นว่า เขาย่างท่วมทางแล้วย่างตัดทางเขา
ซื้อไปขาย
ตัดหน้าเขาตาม
อืม
ไปขายไผได้สิซื้อกระป๋องนม ซื้อบ่
ชื่อนะ
ซื้อบ่
อืม พวกเขาหาเรา
เบิ่งนกกอกก็แม่นหมดเลยฮะนมบักนิวแหละ
เปี้ยนขนม อืม
นมน้องนิว
ไปมั้ย
มันได้เป็นโซ่ปลายเลยเออ
เอาบ่อันนี้กะ
จักแล้วพ่อก็บ่เคยขายจักเทื่อ
เอาเห็นเขาเก็บอยู่
กระป๋องนมกระป๋องเบียร์เนาะป๋องปะปะปะ
นี่ เขาขายเขาเขาก็ขายไปตามเกตมันน่ะเนาะ
เออ ป๋องปลาป๋องหยัง
เห็นเขาเก็บหมดเลยอย่างนำทางยังบ่เก็บแต่ขวดแก้วในบ้านเฮา ตลาดเขาก็เริ่มซื้อกันเนี่ยเด้น้ำหันค่าหันอย่าง มันนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเขาไปนะ
แม่พายไป
เบียร์
น้องเทได้ใช่ ไปใช้น้องเท
เนาะ
ฮะ
เนาะ ไปลิ้น
อืม
โอ้อุบแล้วบอกบ่ฟัง
มีแต่นั่นแหละบอกแล้วน้ำ เวลานั่นก็
บอกบ่ฟัง
ไปขุดช่วยกันห้องน้ำก็เห็นว่านั่นก็
อืม มันบอกบ่ได้
เจียวสวัสดี
อืมอืม อืม
ถ้าลิ้นเมื่อยแล้วดึกดื่นตื่นมาก็จะนอนน่ะนอน
อืม
เอาไปถ่ายเลย
เราไปขุดห้องน้ำขุดช่วยกัน
อืม มื้อไปแล้วมื้อ
อ่า จังนะ
อืม
โอ้เพื่อสิได้อัน เม็ดสามสิบหนึ่งโดนเติบได้คำบ่ช่วยกัน
เออมันดินแห่ซะ
ดินเฮดินแคง
มันบ่คือได้ดินดากเนาะขุดปุ้ยปุ้ยอันนี้โห
นี่
ทางลูกเพิ่นมีดินแห่เนาะ
มี
เออทางดินแห่ก็ดินแห่ห่างๆนะเนาะ
ดินเฮกับมันยังอ่อนอยู่ยามนี่นะถือว่า
มันมันติดมันติดกับดินดากเนาะ
คำว่าพุ่นตกไปเดือนสี่เดือนห้าภูแข็งได้แบบยามนี่ถือว่ายังอ่อนอยู่ มันยัง บอกง่ายๆมันยังเป็นดินชุ่มอยู่เด้
มันชุ่มอยู่เนาะ
ดินชุ่มดินเปียกอยู่ ถ้าค่าไล่อันเครื่องเป่าลมมานี่ ลองลองตีเบิ่งนะบ่ผ่าน
บ่เป่าลองเบิ่ง
เป่าลองเบิ่ง
อืม
อ่าหากบ่ได้ลองตีเบิ่ง
อืม
ยัง
เป่าแล้วก็เอาไผ่ใส่ลองเบิ่ง
อ๋อมันก็คืออยู่บ่
คืออยู่เพราะมันดังโพด
ฮะ
ดังแท้
ดังวูวูนะ
อืม
เอ้ามันสิเป็นหยัง
ดังแฮงเสียงว่าเสียงเสียงเสียงใดฮะ
เออ เสียงมันสิ อืม
มันดัง
ลองเบิ่งจากหลวงจากเล่มมันน่ะบ่มีผ้าเนาะ
มันบ่มีเหล็ก
มีเล็กคำมีไร
ลองก็แดงแล้วเพิ่นแดงแล้วเหล็ก อืม เฮาเฮาเอาท่อได้ได้ใส่ท่อยาง ถูกเบ็ดท่อท่อท่อลม อืมจะไปขายแล้วบัดนี้
ขายอยู่ใช่
จัก
ฮันเวียดนี่
แม่นบ่เขาสิซื้อบ่เวียด โอ้ถามมันซะก็ จะได้ได้หิ้วขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
พอได้ซื้อขนม
อืม อืม
<laughs>
อืม พอได้ซื้ออยู่ขนมเทื่อเขาก็บ่ซื้อเขาก็เปลี่ยนเอาขนมเปลี่ยนเอาพอให้มันเนาะ
เขามักซื้อเขามาซื้อบ่
เออ
เออยันว่าเขามาซื้อ
มีรถไปจัก
ยันมีรถมาซื้อที่ถามเบิ่ง ซื้อเอาอันนั้น
เออ เนาะ
กระป๋องน้ำร้อนน้ำดื่มนี่ก็ขายได้บ่ล่ะ
อืม บ่ได้ไปอันหา ปลาเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
สิว่าสิไปทอดตอนแลงนี่
ไปสด
อืม
มื้อมื้อมื้อใดเจ้าแบกแยงเขาเว้ามื้อเช้าเมื่อวานนี่บ่
มื้อเช้านี้แบกแยงมาเช้านี้
เจ้ามาจะสอนบ่
บ่แล้วแบกแยงเพิ่นยืมไปสี่ห้ามื้อล่ะน้องถ้วยยืมไปกับน้องจ้อย
อืม พอเพิ่นยืมไปสอน
ยืมไปทอดอะแต่เหิง มื้อเช้านี้ไป
อ๋อ
ว่าสิไปขุด ห้องน้ำน่ะเอามาเลยเอามาตัวเองสิไปซ่อนนะก็
อืมเจ้าสิไปบ่แดง
ว่าสิไปมื้อแลง
อ๋อ
เอามาแล้วก็หยิบตีนมันมามันเพราะว่ามันเวลาเราซ่อนมันจะพูตีนมันมันบ่จักจำดิน
อืม พอได้กินเนาะ
อืม
พอได้กินนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจะโทษให้เพิ่นมาเอา
อืม
ไปซ่อน เวลามื้อแลงนี่สิไปก่อนมื้อแลง อืมบ่ไปมันบ่มีรายกิน
ว่าสมมุติว่าชุมเจ้าไปขุดขุมขุดหยังแล้วแล้วก็ พอได้เอาท่อหยังไปลงไว้เด้
อืม
เพราะว่าเพิ่นมี
วางใช่แล้วแหละคันมันแล้วล่ะ
แม่น สมมุติว่าเพิ่นทาโชกทาสีมีหยังแล้วนี่ก็เพิ่นติดประตูประต่างแล้วเพิ่นก็สิดำเนินห้องน้ำนี่แหละ
ขุดแล้วแล้วก็เอาไปแล้วแหละเอาไปลงแล้วแหละลงไว้แล้วแหละ
ลำดับแรก นี่ เนาะ
อืมมันสบาย
เดี๋ยวเพิ่นก็
กึบกึบกึบไปแล้วก็
แม่น
ถมดินแล้วก็สบาย
ตั้งไว้พื้นน่ะเนาะ
ตั้งไว้พื้น ฝนตกตกยามันดอกฝนบาดคันสมมุติมันจะตกวะ
เอาลงมันก็ง่าย อืม
เอาท่อลงล่ะ
แม่นๆโอ้ยบ่เป็นหยังดอกเขาได้ลงท่อแต่อยากมีน้ำมีหยังกับมันบ่เกี่ยวกัน
เนาะ อืม
ว่ามันต้องมีแหละของแนวท่ออยู่พื้นดินมันต้องมีน้ำคำยามฝนนะ
เออ
นะมันก็บกคือเก่า ใครอยู่มันบ่หนาวปานใดบัดนี้ ขุดกะมัน หนาวแล้วก็
ทางหน้าทางทางหน้าบ่ทางหน้าทางหน้า
มือ ทางดังไว้ทางกกบกไปเด้
เออทางข้าง
เชิงทางดังไปเด้
ทางใต้พี่เนาะทางตะวันตก
แม่
ทางกกบก
แม่ อยู่เบื้องนี้แหละ นี่ก็ เพิ่นว่าเฮ็ดอยู่นอกแต่เพิ่นเฮ็ดห้องครัวก็ออกมาแหละ เฮ็ดห้องน้ำก็ห้องครัวบ่ให้มันอยู่ร่วมกัน
อืม
เห็นเพิ่นว่าวางแผนไว้นะ เฮ็ด
ของครัวคือทางใต้ทางทางตะวันตกพุ่นบ่
ทางห้องน้ำมันได้ห่างแต่
อืม
แต่ว่าเฮ็ด ห้องครัวออกไปก็ออกจากเฮือนใหญ่ไปจัก สามเมตรบ่แล้วก็จักกัน พออันนั้น ให้โทรมา โทรเข้าพี่น้อง ไม่ใช่โทรกลับไป อ่ะเอาพี่น้องเนาะ กะแวะเข้ามา อ่าบอกพ่อน้องไม้พี่น้องย่านเพิ่นยังบ่ฮู้พอเพิ่นไปเมื่อเช้านี่ก็ แบกเข็มจกกลับเข้ามาชื่อ วันนี้ก็พอดีทางมาเวียงให้ทางลุงแก้วกับลุงแก้วมาวัดแทกเบิ่งแล้ว แล้วก็ปักหลักไว้แล้วมีแต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยไปแล้ว
อืม
จัดการเลย
การเลยบ่เออ
แม่นอ่า การเลยคำเจ้ามีเวียกกับมีแต่ไปบอกให้น้องน้ำน้องหยังนะขุด
อืม
ขุดคอยขุดไปมือเด็กมือหน่อย
อืม
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดกะมันนานแล้วแหละ
อืม
เฮาเฮ็ดไปน้ำมือละย่างบ่ไล่แท้ก็สิบ่ไล่บ่มือละโท
เนาะ
อ่า ในมือละโทใครอยู่ได้เฮ้ย โทละห้าสิบ
ได้อยู่ดอก
อืม
คุณบิดมือสิบ่ได้บ่
แม่ แม่น มือละโทเฮาเฮ็ดของเฮาแล้วแต่คำอยากเฮ็ดเวียกก็จังว่าเฮ็ดนำเพิ่นอีกต่างหาก เฮาเฮ็ดรวมอยู่ใช้ ส่วนหลายก็เฮาอันช่วยเดือนี่ห้องน้ำนี่ส่วนหลายก็มีแต่ อ่าเจ้าของเฮือนเฮาจะเฮาจะให้เจ้าของเฮือนขุด
อืม
เน้นๆเลยแบบว่า นั่น
ดีนะเพิ่นช่วยเนาะซื้อหั้นซื้อนี่มัน
แม่นเพิ่นช่วยโอ้ชื่ออุปกรณ์นี่เบิดหลายได้อพอลงไม้
หมดหลายอืม
เออ เพื่อสิได้เอาแต่ละลังนี่ป๊าดเด้อบ่แม่นง่าย
ชุดหนึ่งก็บ่ได้ง่ายชุดหนึ่งเป็นเสาเป็นท่อชุดหนึ่ง
สิ่งของ แม่น โอ้ย
แล้วก็อิฐบล็อกอีก
ท่อนี่ก็
ก้อนเท่าใดอิฐบล็อกคุมื้อนี่
ก้อนหนึ่งสี่พันสี่พันปลายพุ่นจักอยู่แถวนี้
โอ้ สี่ปลาย
โอเคเด้อพอน้องหมายเด้อเฮาก็สิได้อันกลับก่อน
อิฐบล็อกแล้วปูน
เข้าไปเบิ่งเพิ่นทางพุ่นก่อน
ถ้าได้เข้าบ่
ยัง
อืม
เดี๋ยวเข้าพุ่นก่อน
ใช่ว่าเข้าไปหมายเลยครับ
เอาเข้าไปอันรอบรอบเช้านะเข้าไปแล้วอันนี้เฮาไปกินข้าวเด้
รถเข้ารอบสอง
เข้ารอบสองบาทนี่
อืม
ยังไม่ได้เข้า
ข้ามหมดแล้วบัดโดนเนาะ
แม่นคำอันนี้ก็สี่โมงห้าโมงพุ่นแหละกลับออก
สี่โมง
เข้าไปรอบมาเช้านะออกมาแล้วออกมาแล้วจะเข้าไปไหมเหมือนไปกินข้าว กินข้าวแล้วสิกลับมาใหม่ อ่ะโอเคเนาะอ่ะสบายดีโดยพี่น้องเลย
อืม
เออเนาะ เวียนเขามาบอกเพิ่นเนาะยันว่าเพิ่นมาฮู้พี่น้อง
มื้อเช้าพู้นแหล้วจะไปหา
โดยโดย เออเด้อ ทางนี้พี่น้อง
รู้ก่อน
โอ้ ทางอันหมู่เพิ่น อืม หมูน้อยเพิ่นผูกไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อ อ่าลมกับเพิ่นเนาะ <laughs> คอย
หมูใหญ่แล้วฉลองปีใหม่เด้อนี่
<laughs> ทางว่าบอสเพิ่นสิเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาเด่นน้ำพอน้องไม้คือกันทางว่าบอส นี่เป็นสวนผักเพิ่นปลูกผักอย่างเด้ตัวนี้ ปลูกผักปลูกหยัง มาบอกเพิ่น มาบอกเพิ่นอันไปขุดห้องน้ำพี่น้องเอ้ยพอดีวัดแทกกับลุงแก้วเมื่อเช้านี่เนาะ ก็ น้องๆก็อยู่อยู่ชื่อคืออัน ทางน้องๆก็บ่มีเวียกเฮ็ดนะ เพิ่นอยู่ก็อยู่ชื่อเพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ดก็เลยมาบอกเพิ่น เพิ่นไปเฮ็ดขุดไปมือเด็กมือน้อยหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยแวะเวียนเข้ามาอัปเดตคลิปเนาะพี่น้องมื้อนี้ บางเทื่อบางทีก็แจ้ง เอฟ ซี ไว้เด้อเนาะพี่น้องเนาะเพอบางเทื่อบางทีบ่เวียงก็อาจสิบ่ได้มาเพราะว่า อาจจะได้ เตรียมงานเตรียมหยังเพราะว่าจัดงานแต่งหลานเนาะพี่น้องเนาะ งานแต่งหลานชายแล้วก็ อาจจะได้อยู่ช่วยเวียกช่วยหยังเพิ่นแน่พี่น้อง ก็จะได้แจ้งบอก เอฟ ซี ไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะจังไดก็อยู่ดีมีแฮง อ่าเบิดชูกูชูคนเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นทาง ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหรือว่าทางต่างประเทศ ทางเมกอกเมกาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ประเทศใดก็หลายอยู่พี่น้องไต้บกไต้หวันอยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิป อ่า ช่อง YouTube ของบ่าวเวียงนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ก่อนหลายเนาะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาจนบ่หวาดบ่ไหวแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเงียบหายไปก็ยังมีอยู่ก็ ถือว่ายังดีเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ล่ำลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดทุกผู้ทุกคนเนาะ